ณ ผืนแผ่นดินที่เส้นเขตแดนเป็นเพียงเส้นสมมุติ สถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชากำลังร้อนระอุขึ้นอีกครั้ง ประกายไฟแห่งความขัดแย้งไม่ได้มาจากปลายกระบอกปืนเพียงอย่างเดียว แต่ยังมาในรูปแบบของเทคโนโลยีสมัยใหม่ ที่บินอยู่เหนือฟากฟ้า และเกมการเมืองระหว่างประเทศที่ซับซ้อน นี่คือเรื่องราวของความท้าทายที่ประเทศไทยกำลังเผชิญหน้า ทั้งการยั่วยุซึ่งหน้า มรดกแห่งสงครามที่ยังคงฝังลึกใต้ผืนดิน และการเข้ามามีบทบาทของมหาอำนาจอย่างจีน ที่อาจเป็นทั้งผู้ไกล่เกลี่ย และผู้กำหนดทิศทางของภูมิภาคนี้ในอนาคต สถานการณ์บนภาคพื้นและน่านฟ้า เมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก น่านฟ้าของ ห้า จังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย ได้แก่สุรินทร์ บุรีรัมย์ อุบลราชธานี นครราชสีมา และร้อยเอ็ด ถูกรุกล้ำโดยผู้มาเยือนที่ไม่ได้รับเชิญ โดรนสอดแนมจากฝั่งกัมพูชากว่า หนึ่งร้อย ลำ ได้บินข้ามพรมแดนเข้ามาอย่างโจ่งแจ้ง ถือเป็นการท้าทายอธิปไตยของไทยอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน แต่ความตึงเครียดไม่ได้จำกัดอยู่แค่บนท้องฟ้า บนภาคพื้นดิน ทหารกัมพูชาได้แสดงพฤติกรรมยั่วยุหลายครั้ง มีความพยายามเข้าประชิดแนวลวดหนามหีบเพลง ซึ่งเป็นปราการป้องกันด่านแรกของฐานปฏิบัติการทหารไทย การกระทำเช่นนี้ คือการทดสอบความอดทนและมาตรการตอบโต้ของฝ่ายไทยอย่างชัดเจน อย่างไรก็ตาม ท่ามกลางสถานการณ์ที่เปราะบาง กองกำลังของไทยยังคงยึดมั่นในวินัย ปฏิบัติตามกฎการปะทะอย่างเคร่งครัด การตอบโต้เป็นไปตามลำดับขั้นตอน จากเบาไปหาหนัก ทำให้ทหารกัมพูชาต้องล่าถอยกลับไปทุกครั้ง เหตุการณ์นี้สะท้อนถึงความพยายามของไทย ในการควบคุมสถานการณ์และหลีกเลี่ยงการปะทะที่ไม่จำเป็น ในพื้นที่บ้านหนองจาน จังหวัดสระแก้วประเทศไทย ได้เสริมความมั่นคงด้วยการวางแนวป้องกันเพิ่มเติม ทั้งยางรถยนต์และลวดหนามหีบเพลง เพื่อสกัดกั้นการรุกล้ำที่อาจเกิดขึ้น แต่ฝ่ายกัมพูชากลับเลือกใช้สงครามข้อมูล พยายามบิดเบือนข้อเท็จจริง และถึงขั้นเกณฑ์ชาวบ้านในฝั่งของตน ให้เข้ามากดดันเจ้าหน้าที่ไทย นี่คือยุทธวิธีเพื่อสร้างภาพความชอบธรรม และผลักให้ไทยกลายเป็นฝ่ายผิด ถึงแม้จะถูกยั่วยุอย่างต่อเนื่อง แต่รัฐบาลไทยยังคงยึดมั่นในแนวทางสันติวิธี และการเจรจาทางการทูต เพราะเราเชื่อว่าสันติภาพที่ยั่งยืนจะเกิดขึ้นบนโต๊ะเจรจา ไม่ใช่ในสนามรบ มรดกสงครามที่ยังไม่จางหาย นอกเหนือจากความขัดแย้งในปัจจุบัน อีกหนึ่งภารกิจสำคัญคือการเก็บกู้มรดกเลือดที่สงครามในอดีตได้ทิ้งไว้ นั่นคือทุ่นระเบิดและวัตถุระเบิดที่ยังไม่ระเบิด จำนวนมหาศาลที่ฝังอยู่ตามแนวชายแดน ทีมเก็บกู้วัตถุระเบิด หรือ อี โอ ดี ของไทย ยังคงปฏิบัติภารกิจกวาดล้างอย่างต่อเนื่อง จนถึงวันนี้สามารถเคลียร์พื้นที่เสี่ยงแล้วกว่า สองร้อยหกสิบเก้า แห่ง คืนความปลอดภัยให้ประชาชนที่ต้องใช้ชีวิต และทำกินในพื้นที่ เมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้าหน้าที่ได้ค้นพบวัตถุระเบิดจำนวนมากอีกครั้ง ในอำเภอบ้านกรวดและอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ กระสุนปืนใหญ่และลูกระเบิดนานาชนิด รวมแล้วมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบหก ลูก และที่น่าหวาดหวั่นที่สุด คือมี เจ็ด ลูกยังพร้อมทำงาน อาจระเบิดได้ทุกเมื่อ หน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมที่ สาม หรือนปทสาม พร้อมกับ อี โอ ดี ตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ ได้เข้าดำเนินการเก็บกู้และทำลายทั้งหมดด้วยความระมัดระวังสูงสุด ภารกิจนี้ต้องใช้ทั้งความเชี่ยวชาญและหัวใจที่เด็ดเดี่ยว เพราะทุกย่างก้าวคือการเดิมพันด้วยชีวิต เพื่อปกป้องชาวบ้านผู้บริสุทธิ์ เจ้าหน้าที่ได้เตือนประชาชนในพื้นที่ให้ระวังสูงสุด โดยเฉพาะเกษตรกร หากพบสิ่งผิดปกติอย่าแตะต้อง แต่ต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที เพราะนั่นอาจหมายถึงลมหายใจสุดท้าย การทูตนำการทหารเมื่อพญามังกรเข้ามามีบทบาท ท่ามกลางความตึงเครียด ไทยเดินเกมการทูตกับมหาอำนาจอย่างจีน ในการประชุมระดับรัฐมนตรี ณ มณฑลยุนหนาน จีนได้ให้การต้อนรับคณะผู้แทนไทยอย่างสมเกียรติ นายหวังอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจีน พบปะกับนายมาริษ เสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีประเทศไทยในวาระครบรอบ ห้าสิบ ปีความสัมพันธ์ทางการทูต พร้อมกล่าวว่า จีนไทยใช่อื่นไกล พี่น้อง จีนยืนยันพร้อมร่วมมือกับไทยในทุกมิติ ทั้งเศรษฐกิจ โครงสร้างพื้นฐานและความมั่นคง โครงการรถไฟความเร็วสูงจีนไทยถูกเร่งรัด และการลงทุนจากจีนจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในประเด็นชายแดนไทยกัมพูชา จีนแสดงท่าทีพร้อมเป็นผู้สนับสนุนการเจรจา เพื่อฟื้นฟูความไว้เนื้อเชื่อถือของทั้งสองฝ่าย นี่คือท่าทีที่ฝ่ายไทยมองว่าเป็นธรรมและสร้างสรรค์ ในการช่วยคลี่คลายสถานการณ์ ความหวังในกรอบความร่วมมือแม่น้ำล้านช้างแม่โขง ประเทศไทยไม่ได้มีเพียงไพ่การทหารหรือการทูตทวิภาคี แต่ยังมีเครื่องมือสำคัญอีกชิ้นหนึ่ง นั่นคือ กรอบความร่วมมือแม่น้ำล้านช้างแม่โขง หรือล้านช้างแม่โขง Cooperation ซึ่งจีนเป็นผู้สนับสนุนหลัก กรอบนี้ครอบคลุมทั้งทรัพยากรน้ำ พลังงาน การค้าและคมนาคม ไทยสามารถใช้เวทีนี้กดดันให้กัมพูชาปฏิบัติตามกติกา เพราะความมั่นคงในภูมิภาคคือประโยชน์ร่วมกันของทุกชาติ บทสรุป สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาคือความท้าทายในหลายมิติ ไทยเลือกตอบโต้ด้วยความสุขุม แต่หนักแน่น ยึดมั่นสันติวิธี แต่พร้อมปกป้องทุกตารางนิ้วของผืนแผ่นดิน ในเวลาเดียวกัน ไทยก็เปิดประตูสู่การเจรจาและการทูต เพื่อหาทางออกที่ยั่งยืน เพราะเป้าหมายสูงสุดของเราไม่ใช่ชัยชนะในสงคราม แต่คือสันติภาพที่มั่นคง เพื่อประชาชน และภูมิภาคแห่งนี้สืบไป